กัดหรือเปล่า กัดเว้ย โดน โดน ยังเห็นชัดกล้อง อันนะครับ กัดอีกแล้ว
โอ้ยพันหัวมันสิกินแล้ว
กัดแล้ว อยู่ไหมเนี่ยนิ่งยังเลย นิ่งกิ๊บเลยครับ โดนสิโอ้ โดนโอ้ โดน โดนแล้วครับ สวัสดีนะตกปลาทุกท่านครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ ลำลูกกาคลอง10นะครับ ออกตกปลาช่อนข้างทางนะครับหมายนาน้ำท่วมนะครับผม เดี๋ยวพาไปชมนะครับผม น้ำยังท่วมไม่เยอะนะครับ มีตัวกัดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เหยื่อที่ใช้นะครับหลักๆวันนี้ก็คือกบยางเป็นหนึ่งหนามเตยนะครับเหยื่อ จากค่ายจำไม่นับเป็นหนึ่งนะครับผม คันนะครับ ได้ว่า Exceller นะครับลอกอันทเลสนะครับ MGL 2019 ครับผมสายรอบ7ครับผม ครับเดี๋ยวไปชมนะครับ ว่าจะมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับผมวันนี้ หมายนา ลุยกันเลยครับ อุ้ยกัดแล้วครับ โดน เฮ้ยสวย อุ้ย โอ้โห นี่ครับ ไซส์สวยเลยครับ กัดเป็นกบยางเป็นหนึ่งนะครับผม เป็นหนึ่งหนามเตยเหยื่อจากไข่จ้ำไปนะเป็นหนึ่งนะครับ โอ้ นี่นะครับผม ที่แรกผมนึกว่าไม่มีตัวนะว่าจะกล่าวว่าจะพอนะครับ ทีนี้กัดเลยนะครับไซส์ดีนะครับเนี่ย กลับไปช่อนนานะครับวันนี้ผมอยู่ที่ ลำลูกกานะครับคลอง10ครับผม ลองหาไล่ตี ปลาช่อนนาดูนะครับผมก็ยังพอมี น้ำอยู่นะครับ ท่วมเป็นบางนาเลย ไม่ได้ท่วมทั้งหมดนะครับผมขับรถหาเลาะตีเอา โอเค ครับเดี๋ยวลองซ้ำดูอีก ขยับน้ำขึ้นน้ำปลาอะไรไม่รู้นะครับ กัดดีแล้วครับ โดนหรือเปล่า กัดดี กัดดีแล้วครับ โดนหรือเปล่า โอ้ยไม่อยู่ครับ ลง นี่ลองตีป่ะ ฮะ ยืนตีดีเนาะวัดบ่อยู่ว่ามันหันว่าใส่สำคัญเลยป่ะ โอ้ยเสียของหรือเปล่า เห็นว่าขึ้นน้ำมีแต่บอกยังไงเลยเขาขี่รถไปไหนนี่
เขาก็จะ
ฮะ
ตั้งบ้าน
ฮะ
ไปบ้านนู้นเจ้ากันหู
เนี่ย
มีบ้านหลังนึง
ใครล่ะ นั่นน้ำนั่นน้ำนั่นกัดแล้วครับ โอ้ โห นี่น่าใส่ดีป่ะ
เดี๋ยวกันเลยทีเดียว
ปาดกัดสายแหลมนี่ยังบ่อยู่ ใส่เดียวกันนี่ลงเมื่อกี้ <laughs> วัดไม่อยู่สองทีแล้วนะครับ ขึ้นมายืนถึงเนี่ย ยังเห็นชัดกล้อง นั่นนะครับ
กันเนาะ
ไปอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย ปาด กัดเป็นจะตายว่าถือว่าอยู่ไหมหลงเป็นอย่างวะ
ผมขึ้นไปเลยผมขึ้นตั้งแต่ขวามือผม ตื่นได้ใครเอา
ตื่นแล้ว วัดบ่อยู่ไหม
ตายเลย
โอ้กัดต้อง2-3 ทีนะเนี่ยวัดไม่อยู่สักที ปลามันไม่ออยู่นี่ไหม
ตำลงนะ ตำลง
เอาไหมเอาไหม
ทางมาลางนะ ทางของในแต่ว่าคนสิมีโต
มีเหรอเนาะขันถ้า
แต่บ่กล้าไปให้
อุ้ยโดน
มันเวลาไปเพื่อน ทางเขาบ้าน
โอ้ยอย่างนั้นเขามาตกปลาผมว่า เพิ่นว่าปลาเลี้ยงไว้ งานเขาเลยเด้
มีส่วนกับคน
เสียเงินเสียทอง ขืนน้ำมันจะแนวเดียวเนาะ นี่ตะขาบดึงลงหญ้าอย่างเดียวเลยเนาะปลาก็ได้
วันเดียวเลยสองตัว ขาบไปพัดหัวเลยมันสิกินแล้ว
กัดแล้ว อยู่ไหมเนี่ยนิ่งยังเลย
อยู่
นิ่งกิ๊บเลยครับ โดนสิโอ้
โอ้มาตัวผม ติดตามเลย
แต้มที่2นะครับผม <laughs> กับสำหรับหมายนี้นะ กัดแล้วนิ่งเลยนะครับ ส่งให้ เต็มปากครับผมนะครับ กัดเป็น กบยางเป็นหนึ่งหนามเตยนะครับผม เหมาะเลย กับปลาช่อนนานะครับ โอเคตรงนี้เป็นแต้มที่2นะครับผม ไปเดี๋ยวลุยกันต่อนะครับ ไปครับ ฝูงลูกปลาเยอะมากเลย ดูสิครับ ไม่เห็นมีปลาช่อนขึ้นเลยเนาะ ไปไหนหมด กัดแล้วครับ อยู่ไหม โดน แล้วครับ ตัวไม่ใหญ่ นี่ ปลาช่อนนา ครับผม <laughs> โดนไปตะขอหนึ่งตะขอนะครับ ก็คือผมตีนะครับ สังเกตว่าเห็นนะครับฝูงลูกปลาเยอะๆนะครับผม ก็เลยลองตีใส่ดูนะครับ เพราะว่าพวกปลาช่อนเนี่ยครับผมก็จะ มารอดักกินลูกปลาอีกทีหนึ่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวลุยกันต่อนะครับ สุดยอดกบยางเป็นหนึ่งหนามเตยครับผม ไป
เอาปลาไปเก็บ
เก็บครับ เอาไปทำกับข้าวเที่ยง เดี๋ยวจะฟังเลย นั่นนี่บ่ แสดงว่ามีตัวมาสั่น
แต่ไงบอกเลย ยอมแล้ว
ไอออม ตามตัวโอ้ยท่านได้ยิ้มซ้ำนี่หาอีกไป ได้ปะ โดนโอ้ย โดนโอ้ย ไม่ทันได้มอง เหยื่อตกกัดเลยอะ ตัวไม่ใหญ่นะครับ ครับ ไม่แน่ใจว่าเห็นช็อตกัดหรือเปล่านะครับเพราะว่าผมตีไปปั๊บ หันไปมองนั้นลงนะครับผม กัดซะงั้นนะครับ ผมยังเป็นหนึ่งหนามเตยนะครับ ไซส์ไม่โตนะครับตัวนี้เก็บไปทำอาหาร โอเคครับผมลุยกันต่อครับ สวยมาก ปลาบ่ออกเลยป่ะ กัดกัดกัด ตัวเล็กนะ นั่น โดน โอ้เล็กมากครับ เล็กจริงๆเล็กก็เยอะ <laughs> นี่ครับ เล็กๆแบบนี้ก็ไม่รอดนะครับดูดิ โอ้ ผมตีสุ่มๆนะครับหมายนี้เพราะว่า ดูสิครับหน้าโดนมากๆนะครับ <laughs> ตัวเล็กนิดเดียวนะครับกบยางเป็นหนึ่งหนามเตยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมปล่อยไปเลยกัน ไม่เอา เล็กไปนะครับ ตัวนี้เล็กก็ปล่อยมันไปนะครับให้มันไปโต เลย โอเคครับผม กบยางเป็นหนึ่งหนามเตยนะครับ ย้ำๆดูนะครับเพราะว่าน้ำค่อนข้างสวยนะครับ มีตัวจริงๆครับ ครับผม คอกปลาช่อนนะ เนี่ยคอกเดี๋ยวลองตีดู ถ้ากัดผมก็จะปล่อยนะครับ ลองดูครับ น้ำน้อยมาก มีตัวหรือเปล่าไม่รู้นะ อุ้ย นู่นน่าจะมีครับ กัดหรือเปล่า กัดเว้ย โดน ว้าว กัดเว้ยกัดหรือเปล่า กัดเว้ย โดน <laughs> นะครับ อึ๊บมา นะครับ กัดเป็น <laughs> กบยางเป็นหนึ่งหนามเตยนะครับผมไซส์ สวยเลยนะตัวนี้ นะครับ ผมลองตีดูนะครับนี่ แม่คอกเดี๋ยวผมรีบปล่อยนะครับผม นี่ครับติดนิดเดียว ไม่เก็บมาก ปล่อยเขาเลยนะครับ ไปเลย เลย ไปแล้วครับ